ครับ
ต่อเนื่องกันเลยกับคนนี้ค่ะ
<laughs> พี่จิ๊บวสุนั่นเองนะครับ ล่าสุดก็ออกมาปลื้ม
ค่ะ
บอกแฟนคลับนี่เหนียวแน่นมาก
โอ้โห
30 ปีนี่ยังตามกรี๊ดกันอยู่เลยฮะ
นี่มันต้องอย่างนี
ค้รับ นะครับกว่าจะมาเป็นครอบครัวที่เหนียวแน่นของพี่จิ๊บวสุกันได้ขนาดนี้บอกเลยนะครับต้องปรบมือให้กับแฟนคลับจริงๆครับเพราะไม่เพียงแต่เป็นแฟนเพลงในอดีตเท่านั้นนะครับแม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยจะเปลี่ยนสายงานแฟนๆก็ยังติดตามมาเกือบ30 ปีแล้วนะฮะเล่นเอาเจ้าตัวนี้ออกอาการปลื้มสุดๆเลยนะครับแม้จะได้ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายเหมือนนักแสดงคนอื่นนะครับแต่ก็ชื่นใจนะครับแฟนคลับก็เหมือนกับเป็นครอบครัวคนกันเองเนี่ยแหละฮะคอยให้กำลังใจกันตลอดเวลาครับ
แฟนคลับหรืออย่างในสมัยผมเนี่ยนะครับก็เรียกว่าแฟนเพลงนะครับเพราะว่าเราเริ่มเป็นที่รู้จักจากเรื่องเพลงเนี่ยก็ มากมายหลายท่านนะครับผมต้องบอกว่าเป็นความประทับใจที่ต่อเนื่องยาวนานจนกระทั่งจากการที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยวัยรุ่นวัยเรียนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นวัยที่เราเคยทำงานเพลงเป็นนักร้องสมัย20กว่า30ปีที่แล้วเนี่ยปัจจุบันก็กลายมาเป็นความผูกพันในระยะยาวนะครับหลายๆท่านก็เติบโตขึ้นมามีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับมีลูกมีหลานนะครับแล้วยิ่งในปัจจุบันเนี่ยคือ เสมือนกับว่าส่วนหนึ่งอาจจะห่างหายกันไปแต่ก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ตลอดเวลามาถึงแม้ว่าผมจะไปเดินในสายงานอื่นสายอาชีพอื่นไปเป็นนักการทูตเนี่ยก็ยังส่ง กำลังใจส่งสคส.ส่งการ์ดวันเกิดส่งจดหมายหากันมานะครับตลอดเวลาจนกระทั่งเข้ามาสู่ยุคอีเมลก็ยังมีการติดต่อกันอยู่ตลอดเวลาล่าสุดเนี่ยที่เราได้กลับมาสู่เส้นทางของการร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งในนามวง The Palace เนี่ยนะครับก็ได้มีโอกาสพบปะกันอีกในสถานภาพ ซึ่งเหมือนกับย้อนความทรงจำที่สดชื่นสวยงามกลับมาใหม่วันนี้ต้องถือว่าเป็นความประทับใจที่เหนียวแน่นยาวนานแล้วก็ ไม่ว่าจะเวลาผ่านไปนานแค่ไหนเนี่ยก็ซาบซึ้งแล้วก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆที่ได้รู้จักกับแฟนคลับทุกๆคนนะครับจนถึงเดี๋ยวนี้ครับ
โอ้โห ปากหวานแบบนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าแฟนคลับของจิ๊บวสุไม่ธรรมดาแต่ละคนกระเป๋าหนักทั้งนั้น <laughs> คือซื้อของให้แต่ละทีเนี่ยนะมีต้องร้องโอ้กันเลยละค่ะ หญิงเคยเล่าไงว่าเคยไปทำพิธีกรกับ The Palace แฟนคลับนี่แบบมาเต็มรุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่นเล็ก
ครับ
มาเยอะมากๆ แล้วก็แบบเสียงกรี๊ดนี่ไม่แพ้วัยรุ่นอ้อๆเลยล่ะ
แต่พี่จิ๊บเขาเก่งแล้วก็นักการทูตนี่
ค่ะ
ใช่ไหมนะครับ
ใช่ไหมร้องเพลงก็ดีหน้าตาก็ดีนิสัยก็ดี
แล้วชุดพี่เขาเท่มากเลยน้อยคนนะจะ ใส่ชุดนั้นได้นะ
เดี๋ยวขอ request นะคะ stylist ขอชุดนั้นให้พี่ปอใส่ด้วยนะคะสีแดง
ผม ใส่แล้วผมเหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนอะไรคะ
จำอวด
<laughs> ละครลิง
<laughs> แล้วก็ลิง
<laughs> นั่นแหละพี่จิ๊บใส่แล้วหล่อหล่อนะ